คือในโลกโซเชียลบ้านเราเนี่ย ไม่แพ้ชาติใดในโลกอย่าได้มาแย่รังแตนโซเชียลไทย ไม่งั้นสุดซอย อย่างเช่นผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยคือ จริงๆเนี่ยเธอเป็นอินฟลูของกัมพูชาไม่ใช่ภรรยาผบทบอะไรเลย
อ๋อ ที่เขาแซวว่าเป็นพลจัตวานะ
เออเป็นพลจัตวานาตาชาอะไรนั่นนะ
ไม่ใช่นะ
นะอันนั้นคือเขาแซวโซเชียลไทยแซว
นาตาชาโรมานอฟ
แต่ภาพเนี้ยคนเนี้ยทุกท่านที่เห็นในโลกโซเชียลช่วงหลังเนี่ยก็จะเห็นว่าเธอจะใส่
ส้นสูงอะ
ชุด ทหาร
ค่ะ
อ่าดูภาพเต็มๆครับใส่ชุดทหารกางเกงแบบ
เออ
แบบส้นสูงนะแต่เป็นรองเท้าเหมือนคอมแบทอะ
คอมแบตอา เป็นคอมแบตส้นสูงอะ
เออ แล้วก็ถูกล้อเลียนถูกวิพากษ์วิจารณ์โจมตีจนกระทั่งล่าสุดวันนี้ นะเธอและ เอ่อเธอและ จะเรียกว่าอะไรเพื่อนแล้วกัน
คนข้างกาย
นะก็ออกมาตอบโต้ชี้แจงโซเชียลไทยฮะ เธอออกมาโพสต์ นะแล้วก็เอาคลิปที่เธอถูกล้อเนี่ยมาเอาเรียกว่าด่าแล้วกันด่าคืน นะไม่พอใจถูก ล้อท่าตะเบะมือแอน นะถูกล้อเป็นทหารใส่รองเท้าส้นสูง
ค่ะ
นะแล้วเธอโต้กับโซเชียลไทยนะวันนี้นะทุกเม็ดทุกดอกนะ
មិនមើលជា
ไม่พอใจอย่างแรงแล้วเสียงสูงโกรธตัวสั่น ถูกทำคลิปล้อเลียน
เออ
เนี่ยเดี๋ยวดูบางช่วงบางตอนที่พี่เชเนเวอร์ไดเอาคลิปบางส่วนนะฮะ
ណាពួកអាលក់ភេទ
ចង់ឈ្នះតែវត្តកតុយផាច់បកាច់ត្ររសាកសពអញចង់ទៅមើលជំងឺដល់ប្រទេសណាក៏មើលជាដែរផ្ដាំឲ្យហើយតែមើលជំងឺដល់ប្រទេសណាក៏មើលជាមិនមើលជាហឹម
នេះបើនេះនិយាយទៅពួកអាសារព័ត៌មានមួយចំនួនទូចណាពួកអាលក់ភេទពួកអីនេះចង់បានឡាយចង់បាន share អាគេធ្វើបុណ្យធ្វើអាប្រឹងផ្សាយណាមកផ្សាយផ្សាយនឹងអារឿងពេលដែលថៃធ្វើត្រាប់តាមគាត់ហើយតាមប្រពន្ធរបស់ខ្ញុំហើយណាប្រឹងយកមកចុះបន្តខ្លាចគេអត់ដឹងមែនណាពួកអាចង់បានឡាយបាន share ឲ្យលក់ភេទ
អូអាពួកហ្នឹង តិចទៀតដឹង ហើយតិចទៀតដឹងហើយពួកហ្នឹង
ពួក បាន ពេលដែលពេលដែលគ្រួសាររបស់ខ្ញុំខ្ញុំចុះទៅផ្ទាល់គ្មានក្បាលវាមកចុះផ្សព្វផ្សាយឲ្យណែនាំ ឲ្យគេដឹង ទេណាបើបើបានអញ្ចឹងព្រោះក្បាល
ផ្សព្វផ្សាយឲ្យ ហ្នឹងហើយ ពួកឯងចង់និយាយដែរវាថាវាវាយកអញ្ចឹងមកទៅវាដើម្បីបានឡាច់សែបានលុយតែលុយនេះគឺជាលុយក្តៅក្រហាយ
ហើយបញ្ជាក់ជូនមួយចរិតរបស់ខ្ញុំខ្ញុំនិយាយដីខ្ញុំគោរពណា
อันนี้เป็นช่วงที่ชี้แจง
ค่ะ
นะ ก็ตอบโต้ว่าไม่เหมาะเลยเอาไปพูดรุนแรงอ่ะแต่เดี๋ยวจะเอาช่วงที่ผู้หญิงเนี่ยเขาโอ้โหอารมณ์ขึ้นมากนะ
มีปรี๊ดกว่านี้เหรอ?
ทีนี้เราไปล้อเขาแบบไหนเราเรานี่คือฝั่งไทยเรายกตัวอย่างนะ คุณดอกเหมยสาวหมอลำซิ่ง
ค่ะ
นะนี่ถือได้ว่าเป็น cover แห่งปีเลยก็ว่าได้ นะนี่ครับ
อันนี้ฝั่งเราใช่ไหม?
เอาแถบข้างล่างออกนิดนึงฮะ เห็นไหม
อา
คือ เอ๊ะผมก็ดูดูนะ ดูอีกภาพหนึ่งเปรียบเทียบเปรียบเทียบ
ไหน ๆๆ
คือดูแล้วชักไม่แน่ใจว่าคนไหนตัวจริงตัวปลอมอ่ะ
ไหนขอดูหน่อย เฮ้ย เหมือนนะ
เนี่ย
ฝั่งขวาเนี่ยกัมพูชานะ
เออ
ฝั่งซ้ายนี่เจ๊เหมย
เออ
เฮ้ย เหมือนนะ พี่หนุ่มนะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยดูต่อไปเนี่ยเปรียบเทียบนะแม่ทัพทหารกัมพูชาจริงๆเธอไม่ใช่ทหาร
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ทหารไม่ใช่เมียผบทบ
ไม่ใช่
ไม่ใช่พลจัตวาอะไร
ไม่ใช่นาตาชาโรมานอฟด้วยนะ
เออนาตาชาเนี่ยมันเป็นคำล้อพวกสายลับ
อ๋อ
ส่วนฝั่งขวานี่ดอกเหมย
เฮ้ย เหมือนมาก
หมอลำดอกเหมย เห็นไหมแต่เธอแล้วสุดยอดจริงดอกเหมยเนี่ย ผมว่าเหมือนกับยิ่งกว่าพี่แจ๊ดอีกนะเวลาที่พี่แจ๊ดล้ออะไรอะแจ๊ดอะ
เก็บ เก็บทุกเม็ดนะ
เออ
อ่าแจ๊ด
ดูนะ
<chuckles> สปุตนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กกันเหรอ <laughs>
ดูแต่แต่นี่ตอนที่เธอตัวจริงอันนี้ดอกอันนี้ล้อ เออ
เหมือนมาก
เออ
ทำถึงอะ
นี่เนี่ยดูดู
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ถิ่นพลงภัยเขาท่องไปทุกทิศทางนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้มหลับกลางดินกินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตายกอดไกลปืนทั้งเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อนช่างมันปล่อยสวรรค์จางหายขาดแฟนห่วงดวงไม่ดังเส้นลายฉากสุดท้ายตายอย่างนิรนาม
เนี่ย
แหม
เออ
อย่าท้าทายระบบไทย
อ่ะแล้วดูดูถัดไปอีกฮะ ยังมีอีกหลายคลิปนะเนี่ยฮะคือเป็นศึกโซเชียล อ่าอันนี้ล้อนะอันนี้ล้อดอกเหมยเพ็ญนภา
ค่ะ
อ่า
เหมือนนะ
จริงๆเธอลำเก่งเลยนะ
ค่ะ
ก็คือเธอเป็นหมอลำอ่ะ
อ๋อ
แล้วนอกจากนี้ยังมีบนเวที
ค่ะ
นะ นี่แหละขึ้นเวที ขึ้นไปลำขึ้นไปโชว์บนเวที
ค่ะ
ก็มีทั้ง ท่วงท่าการเดินมีทั้งการเต้น นะ นี่ขึ้นเวทีไป แม่ทัพขึ้นเวที คือกลายมาเป็นคอนเทนต์ได้อะเอางี้ดีกว่า
เออ
สงครามโซเชียลไทยเขมร
มันหลายมิตินะ
นะ กลายเป็นฉากหนึ่ง นะสำหรับการแสดงได้ด้วย
ค่ะ
เนี่ยฮะ ดอกเหมยหมอลำซิ่ง นี่ กลายมาเป็นคอนเทนต์น่ะ
เออนี่
แล้วคนติดตามมหาศาล
ค่ะ
เนี่ย แล้วหลังจากที่ต้นฉบับเขาออกมาโวย
ค่ะ
ออกมาเกี้ยวกราด ออกมาโวยออกมาเกี้ยวกราด ก็มีเวอร์ชั่น ล้อการเกี้ยวกราดอีกทีนี้
จริงเหรอ?
เออ เวอร์ชั่นล้อการเกรี้ยวกราดเป็นยังไง เนี่ยฮะ เนี่ย
อีฉีกค่ะ เป็นหยังกูสิว่าจังสี่ละมันสิเป็นหยัง มันผิดในใสนี่กูเฮ็ดแบบนี้อีส่วนสูงไงเป็นประเด็นหลายก็รองเท้าแล้วไง ใครแคร์ นี่รองเท้าพวกกูนี่ไม่ออกโสมึงเห็นปะ กูจะสนยองแหลมๆเจาะหน่วยตามึงหน่วยตามึงฟงออกผลกูฝากไปถึงอีพอกูลงสวมเด้อ นี่คู่น้อยนี่บ่คู่น้อยนี่เต้ฟาดกูลงโถส้วมนั่น มึงโหจักบ่กูแช่ฉี่เก็บตายมึงโหจักบ่ฮะทั้งเม็ดบักพริก ฉี่เป็นก้อนกูบ่บานไม่ฉี่เป็นน้ำอีกสันดาน ข้อหัวมึงเลยนี่
อันนี้คือล้อแม้กระทั่งคลิปที่เขาออกมาเกลี้ยกล่อม
อันนี้ล้อนะ
อ่า
ไม่ใช่ของเขานะ
แล้วทีนี้หมูหยองเรซซิ่งแดรก ได้มีการอธิบายความวันนี้ว่าสรุปแล้ว ผู้หญิงคนนี้
ค่ะ
นะ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยไม่ใช่เมียผบทบไม่ใช่ทหาร
อื
อ่าดูถ่ายไปก่อนครับ
ม
ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่เมียผบทบไม่ใช่ทหารเขาก็ไปประมวลภาพมาเขาตามไปแม้กระทั่งอันที่เธอเนี่ยขายของ
ค่ะ ค่ะ
นะนี่ครับเธอเนี่ยไปให้กำลังใจทหารกัมพูชา เนี่ยใส่ชุดแบบนี้ไปเห็นไหม
อ๋อ
เธอก็คืออินฟูของกัมพูชา
ค่ะ
เธอก็มีสิทธิ์จะรักชาติเธอและนี่เธอขายของ
อา อ๋อ
อันนี้หมูหยองเรซซิ่งแดร็ก
ไม่ใช่นายพลนะ
ไม่ใช่นายพลจัตวงจัตวาอะไรหรอก
ไม่ใช่เมียผบ.ทบ. ฝั่งนู้น
ไม่ใช่หรอกไม่ว่าจะอยากเป็นหรือไม่อยากเป็นก็ไม่รู้แหละนะ
อา
แต่ว่าไม่ใช่ เห็นไหมเนี่ยเขาก็เป็นคนที่เอาข้าวของเอาไปสนับสนุนทหารกัมพูชา
ซึ่งก็ทำได้
เออก็ก็ทำได้
ใชๆๆ
เห็น่ไหม เออแต่ว่าเมื่อถูกล้อเนี่ยเธอก็เลยเกลี้ยวกล่อม
ค่ะ
นะเอาเดี๋ยวลองกลับไปวันนี้ที่เธอเกลี้ยวกล่อมศูนย์ภาษาอีสานเนี่ยคือศูนย์โกรธ
อ๋อ โกรธ
ផ្ដាំឲ្យហើយ តើមើលជំងឺដល់ប្រទេសណាក៏មើលជាមិនមើលជាហឹម
នេះបើនេះនិយាយទៅពួកអាសារព័ត៌មានមួយចំនួនទូចណាពួកអាលក់ភេទពួកអីនេះចង់បានឡាយចង់បាន share អាគេធ្វើបុណ្យធ្វើអាប្រឹងផ្សាយណាមកផ្សាយផ្សាយនឹងអារឿងពេលដែលថៃធ្វើត្រាក់តាំងគាត់ហើយតាមប្រពន្ធរបស់ខ្ញុំហើយណាប្រឹងយកមកចុះបន្តខ្លាចគេអត់ដឹងមែនណាពួកអាចង់បានឡាយបាន share លក់ភេទ
អូអាពួកហ្នឹង តិចទៀតដឹង ហើយ តិចទៀតដឹងហើយពួកហ្នឹង
ពួក បានទូ ពេលដែលពេលដែលគ្រួសាររបស់ខ្ញុំខ្ញុំចុះទៅផ្ទាល់គ្មានក្បាលវាមកចុះផ្សព្វផ្សាយឲ្យណែនាំ គេដឹងទេ ណាបើបើបានអញ្ចឹងព្រោះក្បាល
ផ្សព្វផ្សាយឲ្យ ហ្នឹងហើយ ព្រោះឯងចង់និយាយដែរវាថាវាវាយកអញ្ចឹងមកទៅវាដើម្បីបានឡាច់សែបានលុយតែលុយនេះគឺជាលុយក្តៅក្រហាយ
ហើយបញ្ជាក់ជូនមួយចរិតរបស់ខ្ញុំខ្ញុំនិយាយដីខ្ញុំគោរពណាបាទ
តើបានហើយប៉ា
และย้ำว่าทั้งหมดนี้ไม่ผูกพันอะไรระหว่างรัฐบาลต่อรัฐบาลเป็นปฏิกิริยาของ คนกัมพูชาบางส่วนแล้วก็คนไทยบางส่วนที่ล้อกันผ่านโซเชียล
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้ยังมีล้อนอกจากล้อ ผู้หญิงคนนี้แล้ว
ค่ะ
ยังมีการล้อทหารกัมพูชาด้วยอันนี้คือการล้อ ท่าซ้อมของทหารกัมพูชาตอนแรกก็งงๆว่าเฮ้ยเขาล้อท่าอะไรกัน
เออ
กลายเป็นไวรัล
ค่ะ
ต้นฉบับคืออันนี้ครับ นะคือการฝึกของทหารกัมพูชา
อ๋อ
เนี่ย
ពីរ បី បួន មួយ ពីរ បី ប្រាំ មួយ ពីរ បី ប្រាំមួយ មួយ ពីរ បី ប្រាំពីរខ្ញុំបាទប្រាស្រវពីសំញាតគ្រប់ហូតយបាទ Stand by Stand by Stand by Go ពីរ បី ពីរ មួយ ពីរ បី បី
เออคือคนไทยบางส่วนเนี่ยรู้สึกว่า วิธีการฝึกแล้วก็เสียงที่ออกมาเนี่ย คือมันแปลกหูไงเขาก็เลยเอามาล้อกันแต่ทั้งหมดเนี้ยมันต้องมีขอบเขต
ค่ะ อา ใช่
นะ ทั้งหมดนี้คือปฏิกิริยาในสังคมยุคใหม่ที่มีสื่อโซเชียลที่ไร้พรมแดน
ค่ะ
นะแต่ทีนี้เรื่องประเด็นแก่นของเรื่องทีนี้
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ